สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องบทบาทของ Product Owner หรือ PO นะคะ ซึ่งเอ่อตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเออจัดลำดับงานใน Backlog อย่างเดียวแล้วค่ะ โดยเฉพาะพอมี AI เข้ามาเกี่ยวเนาะ มันกลายเป็นเรื่องของการเอ่อเหมือนกับนำทางให้ทีมเดินไปถูกทิศมากขึ้น ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ค่ะ ก็มาจากการสำรวจบทบาท PO ที่มันซับซ้อนขึ้น จากบทความถอดรหัส Product Owner ที่คนอยากเดินด้วยนะคะ เพื่อเห็นภาพชัดๆว่า PO ยุคใหม่ที่แบบโดดเด่นจริง ๆ เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่เรื่อง Product อย่างเดียวนะครับ แต่มันรวมไปถึงวิธีที่เราต้องปรับตัวทำงานร่วมกับ AI ด้วย แล้วก็เอ่อการสร้างทีมที่แบบพร้อมจะเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันจริง ๆ ครับ
ค่ะ ประเด็นแรกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือเรื่อง PO กับ AI นี่แหละค่ะ หลายคนอาจจะเอ๊ะ AI จะมาแทนหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วเหมือนการทำงานร่วมกันมากกว่าเนาะ
อืม ใช่ครับ
AI อาจจะช่วยแบบร่าง user story หรือสร้าง prototype ได้เร็วจริงนะคะ แต่ถ้าขาด PO ที่เชื่อมโยงบริบทกับความต้องการลึกๆของคน เราอาจจะได้เอ่อ requirement ที่เรียบร้อย แต่เหมือนไม่มีชีวิตชีวาเหมือนที่เขาเรียกว่า requirements ไร้หัวใจอะค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วการมี AI เข้ามาช่วยนี่แหละครับ ที่มันเปลี่ยนโจทย์สำคัญเลย คือ PO ไม่ใช่แค่ต้องตัดสินใจเร็วขึ้นแล้วนะครับ แต่ต้องแม่นยำขึ้นด้วย ภายใต้ข้อมูลที่อาจจะเปลี่ยนตลอดเวลา และจุดที่สำคัญมาก ๆ คือ ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเหยียบเบรก หรือชะลอ คือไม่ใช่เร่งทำทุกอย่าง เพราะ AI มันก็เร่งทำสิ่งที่ผิดได้เร็วเท่า ๆกับสิ่งที่ถูกเหมือนกัน หน้าที่ PO จึงเป็นการชี้ว่า เอ๊ะ สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ใช่หรือเปล่าตั้งแต่แรกเลยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วบทบาทที่เรียกว่า the pain carrier อะค่ะ คือคนที่ต้องแบกรับแล้วก็เข้าใจความเจ็บปวดจริง ๆ ของลูกค้า อันนี้ก็น่าสนใจมากเลย ไม่ใช่แค่รับ feedback ผิวเผิน อย่างเคสแอปธนาคารที่ผู้ใช้บอกว่า เอออยากได้ปุ่มรีเซ็ตรหัสผ่านจัง
ครับผม
แต่พอไปดูจริงๆเอ่อปัญหาคือ UX หน้าล็อกอินมันช้ามาก จนคนนึกว่าแอปค้าง ก็เลยนึกว่าลืมรหัสไปซะงั้น กลายเป็นว่าแก้คนละจุดเลย
ใช่ครับ แล้วพอเข้าใจ pain point ที่ลึกซึ้งแล้วเนี่ย ก็ต้องสามารถเป็น Vision Translator หรือคนแปลภาพฝันให้ทีมได้ด้วย คือทำให้ทุกคนไม่ว่าจะมาจากเอ่อ Dev UX Marketing หรือฝั่ง Business เอง เห็นภาพเดียวกัน เข้าใจว่าเรากำลังสร้างสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร แก้ปัญหาให้ใคร เหมือนที่เอ่อ Intercom ให้ PO เล่าเรื่องฟีเจอร์ใหม่ใน สาม นาที หรืออย่าง Atlassian ที่ใช้ Narrative UX Brief เล่าผ่านมุมมองผู้ใช้เลย เพื่อให้ทีมอินอินไปกับปัญหาจริง ๆ ครับ
ค่ะ อีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ context conductor นะคะ P O เป็นเหมือนศูนย์กลางที่รู้บริบทต่างๆ ทั้งจากฝั่งลูกค้า ธุรกิจแล้วก็ข้อจำกัดทางเทคนิคด้วย
อืม ครับ
การแชร์ context หรือบริบทพวกนี้ให้ทีมเข้าใจเนี่ยสำคัญมากเลย เพื่อให้ทีมสามารถช่วยตัดสินใจได้ดีขึ้น บนข้อมูลชุดเดียวกัน อย่างที่ Shopify ค่ะ ที่ P O ต้องอธิบายให้ทีมเข้าใจว่าทำไมแอนิเมชันเล็ก ๆ น้อย ๆ บนมือถือเนี่ยมันถึงส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้ใช้ ไม่ใช่แค่เรื่องสวย ๆ งาม ๆ นะ
ครับ ซึ่งการแชร์ context เนี่ย มันก็เชื่อมโยงกับการสร้างพื้นที่ปลอดภัยหรือ psychological safety ในทีมด้วยนะครับ ทีมต้องรู้สึกว่า เออ เขากล้าให้ความเห็นที่แตกต่างได้ กล้าท้วงติงได้โดยไม่ต้องกลัวอะไร
ใช่เลยค่ะ
คำถามที่น่าสนใจคือใน Sprint Review ครั้งล่าสุดของทีมอะครับ มีบรรยากาศแบบนี้ไหม มีใครกล้าแสดงความเห็นต่างอย่างเปิดอกหรือเปล่า
อืม
ถ้าส่วนใหญ่เงียบหรือเห็นด้วยตลอด อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณของเอ่อ silent team มากกว่า agile team จริง ๆ นะครับ ซึ่งความเงียบนั้นมันมักจะเกิดจากการขาดความไว้วางใจกัน
น่าคิดมากค่ะ แล้วบทบาทสุดท้ายที่ดูท้าทายมาก ๆ ในยุคนี้คือ Decider in Dark คือ P O ต้องกล้าตัดสินใจเพื่อให้ทีมเดินหน้าต่อได้ แม้ว่าข้อมูลอาจจะยังไม่ครบถ้วน หรือยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่ตาม
ครับผม
มันมีต้นทุนนะกับการที่ทีมต้องรอ อย่างเคสสตาร์ทอัพที่ P O ลังเลว่าจะเลือกทำแชทบอทหรือ Live Support ดี สุดท้ายเอ่อทีมรอไป สาม สัปดาห์ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
ใช่ครับ การตัดสินใจที่รวดเร็วเนี่ย ถึงแม้จะมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะครับ แต่มันเปิดโอกาสให้ทีมได้เรียนรู้เร็วมากกว่า คือเรียนรู้จากผลลัพธ์จริง ๆ เลย ดีกว่าการติดหล่มอยู่กับความพยายามหาข้อมูลให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งในโลกความเป็นจริงมันแทบไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว การเรียนรู้จากการลงมือทำจริง มักจะให้คำตอบที่ดีกว่าเสมอครับ
ถ้าให้สรุปนะคะ P O ที่ยอดเยี่ยมในยุคนี้เหมือนต้องมีส่วนผสมของเอ่อ empathy ความเข้าใจลูกค้าและทีมอย่างลึกซึ้ง clarity คือสื่อสาร vision กับ context ให้ชัดเจน แล้วก็ courage ความกล้าที่จะตัดสินใจท่ามกลางความไม่แน่นอน
ใช่เลยครับ แล้วถ้ามองในอีกมุมหนึ่งความสำเร็จของ Product อาจจะไม่ได้วัดที่ตัว P O คนเดียวแล้วนะครับ แต่ว่าจากความรู้สึกของทีมเป็นสำคัญเลยว่า พวกเขารู้สึกว่า เออ ได้รับการสนับสนุน ได้รับการนำทางที่ชัดเจน แล้วก็มีความมั่นใจในการทำงานร่วมกันหรือเปล่า
ค่ะคำถามทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อก็คือ การที่เราเข้าใจบทบาทที่เปลี่ยนไปของ P O เหล่านี้แล้วเนี่ย มันจะช่วยให้ทุกคนในทีมเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ P O ปรับตัวแล้วก็ทำงานร่วมกันในโลกที่ขับเคลื่อนด้วย A I ได้ดีขึ้นยังไงบ้าง มีสิ่งเล็กๆ อะไรบ้างคะที่แต่ละคนในทีมเนี่ยสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อช่วยกันสร้างความเข้าใจในบริบท หรือว่าเสริมสร้างความไว้วางใจให้มากขึ้นในทีมของเราเอง